สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็เสาร์วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาชมควายงามพี่น้องมีแต่ควายงามเบิดพี่น้องอยู่นี่มีแต่ควายงามเบิดเลยพี่น้องเนาะพูดอ่ะ งามเบิดเลยพี่น้องเนาะ สิเปิดคลิปกับหอยหมูพี่น้องเปิดคลิปกับควายงามหอยหมูหอยหมูกำลังขายควาย อ่ะเปิดคลิปกับเพิ่นพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจ อ่าควายงามก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนล อ่ะสิพาเลาะชมอ่ะมาเบิ่งห้อยเอกกำลังถือควายงามไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องสมาโปรดแต่ลูกเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง โคมนี่บักใหญ่เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องโค้งเขาแม่สูง อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่น อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่ง อุ้ยลูกแม่เพิ่นลูกแม่บ่ห้อยเอก
ลูกแม่ครับผม
ลูกแม่เด้พี่น้องป้าลูกพ่อใดเฮ้อ
ลูกกันล้านกระสินครับ
ล้านกาฬสินธุ์พี่น้องเบ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นร้อยสามสิบห้าบวกเลยลูกสาวเพิ่นลูกสาวงามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ
ครับผม
ไปไปหอยวง แม่สูงเท่าใด
แม่สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามป้าดแม่สูงร้อยสี่สิบสามเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง
แม่กระท้องครับ
เอ้าแม่กระท้องแล้ว
แม่นครับท้องกับเพชรลุงครับ
เพชรลุงเนาะเจ้าเพชรลุงอุ้ยแม่กระท้องแล้ว
เป็นลูกไส้ของลุงเพชร
เออเจ้าเพชรลุงเนาะ
ท้องหาเดียว
อันนี้เจิงของอ่าอย่างกันเฮ้ยนี่
ลูกลั่นฮะลูกลั่นกับนี่ลูกลั่นกาฬสินธุ์ครับ
ล้านกาฬสินธุ์พี่น้องลูกล้านกาฬสินธุ์ลูกสาวนี่พี่น้อง
แม่นะลูกสาวครับ
แม่ใหญ่แม่งามลูกสาวสวยแม่ท้องแล้วใส่กับเพชรลุงไว้
แม่นครับ
เปิดเท่าใดโคมนี่บ้านนี่
เปิดไปแสนสี่หมื่นห้าพันครับ
แสนสี่หมื่นห้าพันพี่น้องหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้าโธ่ สุดยอดสุดยอดแสนสี่หมื่นกับห้าพันโคมบักใหญ่ ท้องพร้อมเรียบร้อยพี่น้องอุ้ย งามใหญ่ยาวงามพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
หกหนึ่งสี่ศูนย์ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพื่อใด
กับต่อรองได้เบิดมือครับ
เบิดมือพี่น้องต่อเอาเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนต่อตัวนี้สายประกวดได้เลยพี่น้อง
เดินประกวดได้ครับ
เดินประกวดได้ตัวนี้พี่น้องสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม ลูกหลาขออนุญาตไม่เด้อเบิ่งหัน <laughs> มันขัดข้องอันนี้ลูกผู้ใดก็เฮ้อ เก้าเจริญลูกเก้าเจริญลูกสาวเก้าเจริญพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นแข้งขาสูงร้อยสามสิบเก้าได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่นหางเพิ่นแข้งขางามเด้อพี่น้องลูกเก้าเจริญเด้อพี่ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้สี่สิบเก้าพี่น้องควายตัวนี้สี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ งามสวย สายประกวดได้พี่น้อง ลูกเก้าเจริญลูกพ่อดังหน้าตาตนโต อ่ะ สี่สิบเก้าเนาะลูกเนาะสี่สิบเก้าลูกเก้าเจริญสูงกับร้อยสามสิบเก้าเนาะความสูงเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรไหมลูก ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ดสอง
หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง
สามศูนย์เจ็ดสอง
อ๋อสามศูนย์เจ็ดสองพี่น้องอันย่ามขอโทรศัพท์เพิ่นย่ามได้มีแต่เสียง <laughs> ว่าจากทางโคศกอ้าวขอบคุณหลายๆมาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้เด้อพี่น้องมามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งขออนุญาตใหม่มึงหันมันขัดของอันนี้สูงร้อยสี่สิบสองพี่น้องความสูงเพิ่นอุ้ยเบิ่งหน้าเพิ่นโดยเฉพาะหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าหมอทองเขาเอิ้นหน้าหมอทองโบราณว่ามีแต่นำเงินนำทองมาให้พ่อแม่พี่น้องครับเอาไปเลี้ยงพี่น้องมันงามเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยการยืนพี่น้องตัวนี้แม่สาวพร้อมผสมเนาะ
โอ้ยทองตัวครับ
เฮ้ยท้องแล้วเฮ้ยมึงหันนี่ลืมถามอะไรเดี๋ยวท้องแล้วได้พี่น้องแม่นี่ ใส่พอได้ไหมเฮ้ย
ทองจูเนียร์
ทไอ้หยังก่อน
ทองจูเนียร์
ทองจูเนียร์พี่น้องทองจูเนียร์บุ้ยทองแล้วได้พี่น้องมึงหันลืมถามรายละเอียดเบิ่งเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องหางเพิ่นเครื่องเพิ่น ทองแล้วได้ร้อยสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเจ็ดสิบเก้าควายแม่นี่พี่น้องเจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ อ่ะ
เจ็ดสิบห้าก็ขาย
อ่าต่อรองเอาเนาะเจ็ดสิบห้าขายเพิ่นว่าบ่ได้ได้ต่อเพิ่นลดแล้วพี่น้องต่อเอาอีกเพิ่นว่าทองได้พี่น้องนี่ทองแล้วแม่งามแม่สวย ดาวเด่นในมือนี้เลยผมเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้าสวยดีควายตัวนี้พี่น้องเจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาบ่ทันต่อเพิ่นลดแล้วเจ็ดสิบห้าเพิ่นว่า อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าแปดหก
ศูนย์เก้าแปดหกพี่น้องเพิ่นมาจากสารคามบ่ จากสารคามควายงามพี่น้องอู้สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม อ่ะ ย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ของหอยหมูว่าเพิ่นผูกไว้นี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่งามของหอยหมูมีแต่งามพี่น้องพุ่นน่ะ อ่ะ ย่างมาทางพี่พี่น้องโอ้นี่หอยหมูอยู่นี่ มา
เออ
ขออนุญาตขออนุญาตแม่ลูกนั่นบ่
นี่อาจารย์ แม่ลูก
แม่ลูกลูกลูกแม่บ่
ลูกแม่
ลูกแม่ป้าดเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง
แม่สุดยอดเลยใจลูกสุดยอด
ใจลูกเนาะเบิ่งใจลูกเบิ่งการใจลูกเพิ่นพี่น้องโคมนี่เปิดเท่าใด
ผมนี่เปิดไว้หกหมื่นหาเนี่ย
หกสิบห้าเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องอุ้ยการใจลูก
กันว่าได้ขายก็จะไปประกวดล่ะอาจารย์เดือนตุลาเนี่ยแม่น
เนาะลูกเนาะ ลูกเนาะ
โอ้ลูกสุดยอด
เลี้ยงลูกได้พี่น้องเลี้ยงเอาไปประกวดได้ซ้าย
ลูกเจ้าสั้นเนี่ยอาจารย์
อ๋อลูกสาวเจ้าสันพี่น้องเบ้ยแม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้เนาะ
ไป ประมาณนี้แหละ
ร้อยสามสิบห้าได้ความสูง
ลูก
ลูกเจ้าสันเบิ่งโตอุ
บางไทยบางไทย้
ยเบิ่งถ่ายเนาะอ่าลูกเจ้าสาวเจ้าสั้นพี่น้อง
แม่นบ่งามดอกแต่ว่าลูกมันดี
ลูกเนาะส่งลูกไปตานายเนาะ
ต้องลูก
อ่ะหกสิบห้าบ่
หกห้า
หกห้าเอา
รุดได้หลายเติบไปดิ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ของกระเจ้าแม่มาฝากขายไหมอาจารย์
โอ้เท่าไหร่
บ่รู้
โอ้เพิ่นว่าฝากซื้อตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้ก็บ่แม่นของกระเจ้ามาฝากไว้
โอ้เขาก็จะเนาะเอาเอาตัวนั้นเนาะ
ตอนนั้นแหละมันมีโคมเดียวน่ะ
เอาโค ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดหอยหมูรอยเบิ้งถ่ายเพิ่นพี่น้องป้าดลูกเจ้าสันนั่นแม่เพิ่นพี่น้องจ่ายลูกเก่งคักเนาะ
เบื้องลูกรถอ่ะ ร้อยยี่สิบกว่า
ความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบกว่าได้แล้วพี่น้องอ่ะ มันหมานเด้อมันหมาน
บ่บ่เอาตัดปัญหาไปรวด
มันเป็นตะเลียนเจ้าเบิ่งเล็บมัน
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายพี่น้องคึกคักพี่น้องอยู่ท้ายรถห้อยหมูมีแต่ตัวงามตัวสวยๆเบิ่งปากผูตัวนี้พี่น้อง เขาหอยต่ำบ่นี่ตัวนี้เขาหอยต่ำบ่เนาะพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น บักผูพี่น้อง
สุดท้ายเลย
หอยต่ำกำลังขายควาย
ไม่ได้ขายพ่อ เอาสี่พัน
โอ้ยสูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องพูดอะ พูดอะ
โอ้ยเนาะ
เพิ่นกำลังหยาดหอยต่ำ
มันบ่เมียนมันขาดขึ้นพ่อ ไม่ได้ไอ้พ่ออย่าไปเสีย ไปแล้วมัน
ห้าพันซื้อกับซื้อ
เราให้สี่พันมาดิให้เราสองพันแล้วนี่
มันขาดทุน
หอยต่ำเปิดเท่าไหร่อ่ะ
เปิดสะเปิดสี่หมื่นสองเสีย
สี่หมื่นสอง
เสียแล้วพอเลี้ยงสามหมื่นหาหนึ่งกับว่าให้
<laughs> เพิ่นให้ให้เพิ่นเท่าไหร่แล้ว
ให้สามหมื่นสอง
อ๋อให้สามสอง
ลูกแล้ว
โอ
มันขาดทุน
้สี่สอง
พ่อเงินหลายๆกับว่าแบ่ง
โตบักใหญ่โตบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ผมลงมาแล้วผมซื้อมาหาพันขาดขึ้นพันหนึ่ง
ขาดดูดูบ่ได้เห็นหน้าข่อยเด้อ
อ่า ควายบ่มักก็มักเจ้าของควาย
<laughs>
สี่พันเด้อ สี่พัน บ่ได้พ่อสามพันกับบ่ได้พ่อ เอาสามพัน บ่
พอสี่พันน่ะซื้อโลด
มันเป็นแต่สังหลายแต่สองคนเนี่ยฮะ
มันขาดทุนหนูหนูขาดทุน
ห้าร้อยห้าร้อย
อ่ะเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง
มาหาโลหาร้อย
เอาสี่พันเด้อพ่อแม่
ของหอย <laughs> อ่ะเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องอุ้ยหอยพ่นเสียวไปใส่ ขายแม่ลูกหอยพ่นปาดหอยพ่นได้ยักมาขายพี่น้องปาดทองอ่างลาง มาเบิ่ง ลูกสาวหรือลูกชายหอยพ่น
ลูกสาวใหญ่มันขายแล้วเดี๋ยวต้องลูกชายบัดนี้
ลูกสาว เฮ้อ โอ้นี่ลูกชายลูกสาวใหญ่ขายแล้วเหลือแต่ลูกชายบ้านมาจ่ายลูกดีเลยพี่น้องอุ้ยงามลูกชายเพิ่นพี่น้องอุ้ยงาม สุดยอดสุดยอดพูดอ่ะ เปิดเท่าไหร่หอยพ่น เปิดเท่าไหร่
หาหมื่นสองครับ
ห้าสิบสองแม่ลูกลูกผูลูกงามพี่น้องห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้บุ้ยแม่เพิ่นใหญ่เด้พี่น้องสูงร้อยสามสิบ สามสิบห้าบวกเนาะป้าดท้องแม่เพิ่นอ่างลางเลยพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายงามลูกสาวใหญ่ก็งามเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง โอ้ขายแล้วเบิ่งวงเขาเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องบักพร้าวเพิ่นสุดยอดเลย อ่ะ โคมนี่เปิดเท่าไหร่บัดนี้
ครบไปสี่หมื่นสี่
สี่สิบสี่โคมนี่พี่น้อง
ร้อยสี่สิบเมตร
ร้อยสี่สิบความสูงเพิ่นพี่น้องอันลูกสาวบ่เนี่ยลูกสาวพี่น้องอ๋อลูกผู้คือกันโอ้ลูกผู้คือกันนี่ลูกผู้กับลูกงามคือกันของหอยพ่นได้มามีแต่ลูกผู้มีเขาก็งาม
ลูกเมียเข้าไปเบิดหรอก
โอ้ลูกแรกลูกแม่เข้าไปเบิดละเพิ่นว่าสี่สิบสี่บ่ ครับเท่าไหร่ก่อนนั่น
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองพี่น้องหอยพ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยพ่น
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหอยพ่นอาจสามารถได้มาสองโคมงามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ห้าสิบสองเนาะกับสี่สิบสี่อ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อหอยพ่นเด้อ มาเบิ่งควายตัวนี้พี่น้องควายงามพี่น้อง เบิ่งหน้าตาขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับครับ
เขางามพี่น้องวงเขางามเขาใหญ่เป็นตะพอพันธุ์ใดได้เอาไปเป็นพอพันธุ์ใดเบิ่งแข้งขาตนโตซ้ายใดเฮ้อ
โอ้ซื้อน้ำเบิ่นคือกัน
โอ
ซื้อเดียว้นี่เขาก็จ่ายเงินเดียว
โอ้ ว่าแต่ซื้อ โอ้เพิ่นว่าแต่ซื้อกัน
แล้วละ
ฮะ
แล้วละ
แล้วล่ะล่ะเนาะแล้วล่ะเนาะเบิ่งที่ละสูงพี่น้องความสูงเพิ่นพี่น้องอุ้ยงามควายรอควายงามพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาสีออก ไปไปครับไป สีออกอ่าเขาเอิ่นว่าสี ดอกเหล้าสีดอกเหล้าพี่น้องงามสวยแข้งขาดีตนโตดีหางงาม สูงร้อยสามสิบถ้าผมว่า โดยตามสายตาสามสิบเก้าเกือบร้อยสี่สิบความสูงเพิ่นพี่น้องบูเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมซื้อเพิ่นสามสิบสี่
สามสิบสี่
แม่นซื้อเพิ่นล่ะ
โอ้ซื้อเมื่อเอาไปเลี้ยงบ่โอ้เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงสิเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ
แม่นจะเอาไปเฮ็ด แม่น
เขางามงามพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นอ่อนซ่อนเขาเพิ่นหน้าเขากว้างหน้าเขาใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ รอ ลูกพ่อดังผมว่าสามสิบสามเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปเลี้ยงอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับครับ
เออเขางามเขางามควายเขางาม ขออนุญาตครับ พอพันเนาะ พอพันพี่น้องเบิ่งตนโตหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตาเพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้สายใดเฮ้อ เงินอุทัยสายเงินอุทัยเด้พี่น้องเบิ่งตนโตยาวอาลาดพี่น้องตนโตยาวอาลาดเครื่องเพิ่นพี่น้องหางเพิ่นถ่ายเพิ่นบ่ทันเต็มปานใดพี่น้องแต่ว่างามล่ะพี่น้องเป็นควายงามพี่น้องเนี่ยควายงาม ควายงามดีพูดอ่ะอุ้ยสูงสูงร้อยเท่าไหร่เฮ้อ
บ่ได้วัดจักเที่ยเดะ
เกือบร้อยสี่สิบเนาะเกือบร้อยสี่สิบได้พี่น้องเกือบร้อยสี่สิบ
ผมเกิดอยู่นำผม
โอ้พี่น้อง อุ้ยงามเด้พี่น้องงามควายรอควายงามแต่ว่าถ่ายบ่ทันเต็มปานใดเด้พี่น้องถ่ายบ่ทันเต็มปานใดอ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งรอบโตเลยควายตัวนี้มันงามพี่น้องสีสันดีดีพี่น้อง ตัวยาวอาลาดสีสันดี อ่ะทบทวนราคาอีกกันนะสี่
สี่หมื่นห้าพัน
สี่สิบห้าเด้พี่น้องสี่สิบห้าเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้สบายครับท่าน <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์พี่น้องพอพันใดเลยสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้สายเงินอุทัยได้พี่น้องงามรอมาเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆให้มันครับผม อ่ะย่างไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องทางพุ่นบ้านสมหวังชาแนลผ้าเลาะเนาะพี่น้องเนาะเลาะชมบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องชมการต่อรองไปนำ นะพี่น้อง ห้อยตั้มมันล่ะ <laughs> อ่ะมาชมบรรยากาศพี่น้อง มาเบิ่งควายเผือกทางพี่น้องสายเผือก อ่ะสายเผือกพ่อพันธุ์สายเผือกพี่น้อง อ่ะเบิ่งสายเผือก สูงร้อยสี่สิบได้เอามาขออนุญาตขออนุญาตครับ สายเผือกเนาะหน้าเขาเขาแก้วพี่น้องเล็บแก้วเขาแก้วสูงร้อยสี่สิบได้บ่
น่าจะได้ครับ
เกือบเนาะกับบ่ได้กับสูสีพี่น้องบ่ได้กับสูสีเป็นสายเผือกเลยพี่น้องพ่อพันธุ์สายเผือกเอาไปคุ้มฝูงก็ได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้องในสายเผือกสายเผือกกำลังฮิตเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไปสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเด้พี่น้องราคาควายตัวนี้สี่สิบห้าสายเผือก อ่าสูงเกือบร้อยสี่สิบเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องหางเพิ่นเครื่องเพิ่นสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก
มาจากสารคามครับ
สารคามเฮาเนาะมาจากสารคามพี่น้องสายเผือกอำเภอเมืองสารคามเลยได้มาตัวเดียวบ่ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามหนึ่งแปดหนึ่ง
สามหนึ่งแปดหนึ่ง
สามศูนย์สามครับ
สามศูนย์สามพี่น้องควายงามสายเผือกพ่อพันธุ์เอาไปเป็นต่อยอดได้ในสายพ่อพันธุ์สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม เบิ่งบรรยากาศ ควายงามหลายพี่น้องเดี๋ยวเห็นเผือกงามๆทางหนึ่งเสียวสิไปทางพุ่นพี่น้องงาม ยังแน่นอยู่พี่น้อง ควายยังแน่นอยู่พี่น้องอ่ะ มาเบิ่ง สวัสดีลูกขออนุญาตผู้น้อยบ่ โอ้ยตัวแม่ตัวนี้ <laughs> เบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้องสีสันท้องอ่างลางพี่น้อง หุ่นดีพี่น้องเขาเอิ้นว่าท้องอ่างดีถ้าเอาไปเป็นแม่พันธุ์นี่สบายพี่น้องควายตัวนี้โอ้มีขวัญมงคลพร้อมพี่น้องขวัญมงคลทั้งสองเลยพี่น้องแข้งขาดีตนโตดี สูงร้อยสามสิบบวกได้เนาะร้อยสามสิบบวกได้ความสูงเบิ่งเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องแม่สาวหน่อยนี่พี่น้องแม่สาวหน่อย งาม สวยดีพี่น้องเบิ่งหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยได้เปิดเท่าใดลูก
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นสองพันได้พี่น้องควายหน่อยตัวนี้อ่ะ เบิ่งเอาเบิ่งเต็มตัวพี่น้องเบิ่งอ่าเบิ่ง เบิ่งความงามสองหมื่นกับสองพันแม่สาวหน่อยพี่น้องขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
เก้าแปดสามเก้า
เก้าแปดสามเก้าผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องแม่สาวหน่อยสองสองเพิ่นเปิดไว้พอต่อรองของเพิ่นพี่น้องต่อรองได้จักน้อยเพิ่นว่าอ่ะ ขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางนี้พี่น้องเนาะคึกคัก ไปเห็นควายงามตัวหนึ่งพี่น้องควายงามตัวหนึ่งงามงามพี่น้องบักปู ใหญ่ยาวงามพี่น้อง อ่ะ ย่างไปนำ อีละอีละ <laughs> อ้าวห้อยท่อมสวัสดีครับ ได้จะได้มา สาวหน่อยตัวเดียวบ่ตัวนี้แม่นบ่โอ้สองแม่สาวหน่อย แม่สาวหน่อยสีเหลืองอุ้ยพี่น้องสีงามงามสีดอกเหล้างามครับพี่น้องเบิ่งแม่สาวหน่อยๆ ต้นโตดี แข้งขาดีหน้าตาดีมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเบิ่งรอบโตควายหน่อยห้อยท่อมอะไรมากมื้อนี้หน้าสวยพี่น้องอ่ะน้อยๆอยู่เด้อพี่น้องนะน้อยๆอยู่ อ่าเบิ่งเอาพี่น้อง ตาแต้มแจ่มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดเลยพี่น้องขวัญมงคลก็มีพร้อมหาบเงินหาบทองก็มีเนาะโอเคได้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวละหมื่นเจ็ดครับ
ตัวละหมื่นเจ็ดตัวละสิบเจ็ดพี่น้องสองตัวท่อกันพี่น้องตัวละสิบเจ็ดอ้าวแม่นั่นคือกันพี่น้องแม่นี่ก็สิบเจ็ดแม่นี่ใหญ่ขึ้นมาจักน้อยพี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่แม่นี่พี่น้องมาเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นอ่ามาเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอ่ะแม่สาวหน่อยงามงาม สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ เท่าไรก็ลูก เท่าไรก็สวัสดีครับสิบเจ็ด หมื่นเจ็ดพันพี่น้องของหอยท่อมเพิ่นใดมา อันเอาเงินไปโรงเรียนเนาะลูกเนาะเออ เพิ่นเปิดไว้ตัวละสิบเจ็ดอ่ะ อันลูกชายซะบ่โอ้ถ้าญาติหอยท่อมเอามาเข้าโรงเรียนเตรียมนายห้อยพี่น้องหอยท่อมเอามาเข้าตาหน่อยเลยอ่ะ นายห้อยขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกหอยท่อมเพิ่นใดมาสองเมษาวหน่อยมีตาสวยๆพี่น้องสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ราคาครับพ่อต่อรองของเพิ่นพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมให้ได้ขายทั้งสองตัวเด้อ อย่างต่อมาเบิ่งพอพันธุ์ตัวนี้พี่น้อง เล่งไว้แหละพี่น้องพอพันธุ์งามๆขออนุญาตครับเพิ่นกำลังต่อบ่
ครับผม
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองมางามเด้พี่น้องเบิ่ง ควายรอควายงามพี่น้องรอคัก ร้อยสี่สิบได้เนาะความสูงเพิ่นเนาะ เบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องอ่องคออุ้ยชัดเจนครับตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิ่งหน้าตาตนโต เบิ่งถ้าเบิ่งเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
สี่สองครับ
สี่สิบสองเท่านี้พี่น้องราคาโตบักใหญ่นี่โตปลาคอข้อปลาเข็งสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอพันธุ์นี่พี่น้องพูดอ่ะสายพอพันธุ์ใดเลยพี่น้องอ่ะมาเบิ่งทางถ่ายเพิ่นพี่น้อง อ่ะพามาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องอ่ะ อ่ะอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายเพิ่น สุดยอดสุดยอดเลยควายพอพันธุ์ตัวนี้สี่สิบสองนี่พี่น้องราคาสี่หมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักหน่อยต่อรองได้จักหน่อยเนาะ อ่ะเพิ่นมาจากไสฮึ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งห้าสองสาม
หนึ่งห้าสองสามพี่น้องควายงามควายรอเอาไปเป็นพอพันธุ์อย่างเดียว อัตลักษณ์ใดเบิดเลยพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดสายพอพันธุ์เนาะ โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อมาเห็นควายเผือกตัวหนึ่งงามๆพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่น้องควายเผือกน้อยตัวนี้งามของเพิ่นเด้อพี่น้องเผือกน้อย ของในห้อยบ่ ควายเผือกผู้ใดเนาะ เอาของผู้ใดเพิ่นปลูกไว้พี่น้องแต่ว่างามเด้อพี่น้องควายเผือกตัวนี้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่งามต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะ งามของเพิ่นแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเจ้าของพี่น้องเพิ่นผูกไว้งามอ่ะ ห้อยอ้วนได้ไหมสวัสดีครับพ่ออ้วนชุ่มแพ ได้มาโซนนี่มึงหันไปหาเพิ่นอยู่โซนนั่นได้มาสองตัว สองแม่สาวสวยสวยของหอยพ่นได้มาบ่ต้องห่วงพี่น้องเพิ่นได้มาจากขอนแก่นชุ่มแพเบิ่งขวัญมงคลมีครบรอบโตเลยพี่น้องหน้าตาตนโตอัตลักษณ์ควายไทยสีดอกเหล้างามงามพี่น้องแข้งขาดีเบิด แม่นี่เปิดเท่าไหร่
แม่เนี่ยเปิดไว้สองหมื่นห่างเลย
สองหมื่นห้าพันเลยพี่น้องแม่นี่แม่สูงอยู่เด้พี่น้องสูงร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบวกคุณว่าสูงเลยพี่น้องนะ เบิ่งถ่ายเพิ่นสุดสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยสองหมื่น อุ้ยยาวอาลาดยืนงามเนาะห้อยพ่นเนาะพ่อห้อยอ่าอ้วนพ่ออ้วนชุ่มแพได้มาแม่นี่ละบาทนี่ครับ
แม่นี่ถือครับแม่นี่ สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพันพี่น้องตัวแม่นี่สองหมื่นกับสามพันแม่สาวหน่อยหนาลึกเนาะสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะประมาณโดยประมาณเบิ้งหางเบิ้งพี่น้องหางเพื่อนพี่น้อง นี่ สองสามเพิ่นเปิดไว้ราคาพ่อต่อรองพี่น้องสองหมื่นสามพันแม่สาวหน่อย ตัวนั้นสามกับเท่าไหร่ก็
ครับอันนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเว้ยเฮ้ย พี่น้องราคาพ่อต่อรอง
คู่นี่สี่หมื่นแปด
ตัวนี้สี่หมื่นแปดเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเพิ่นว่า โอ้พออ้วนได้มากมื้อนี้สุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดพ่ออ้วนชุมแพ ยี่สิบห้าที่พี่น้องแม่นี่งามงามนี่พี่น้องแม่น่ะเท่าสาม ร่วมกันแล้วสี่สิบแปดต่อรองเอาเพิ่นว่า
ลองได้อีก
แต่ต่อรองสื่อทั้งสองนี่ต่อได้หลายเนาะ โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้อง ขออนุญาตครับแม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยสีสันอุ้ยมางามแต่พี่น้องสีดีครับสีงามครับฝันมงคลมีพร้อมอยู่หนาเลยพี่น้องเพื่อสุดยอดสุดยอดสีดอกเหล้างามงามตะวันตนโตบ่ทันเต็มบันไดพี่น้องแม่สาวหน่อยๆอยู่ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเพิ่นเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นแข้งขาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาเปิดเท่าไหร่ครับ เฮ้ย หมื่นเก้าพันนี่พี่น้องนี่อุ้ยบ่พอสองหมื่นนี่พี่น้อง บ่พอสองหมื่นพี่น้องหมื่นกับเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้ ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แปดห้าหนึ่งสาม
แปดห้าหนึ่งสามพี่น้องสิบเก้าพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวหน่อยเป็นตาต่อรองของเพิ่นเป็นตาไปเลี้ยงพี่น้องสีงามงามงามค่ะของเพิ่นพี่น้อง สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม เบิ่งต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักพี่น้อง สายเนื้อสายขุนมีทุกสายเลยพี่น้องควายบัตรตลาดนัดบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าพี่น้องเนาะ ห้อย ห้อยพรสวัสดีครับห้อยพรศักดิ์หัวตาเห็น คือมารอเถอะตัวนี้ แม่สาวหน่อยอุ้ยสวยสวย <laughs> ผมกับว่ารอสวยตัวสวยแข้งขา โอ้เพิ่นกำลังชมอยู่เพิ่นกำลังชมอุ้ยหลังเนาะหลังงามข้างเนาะเบิ่งหน้าตาตนโต หลังเปเลดเปดพี่น้องปานแผ่นแป้นตัวนั้นผูบ่ ผู ตัวนั้นเท่าไหร่ก่อน
หมื่นหกพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าควายพอสิงหนึ่งหมื่นหกพันห้าตัวนี้ก็เท่าไหร่กันล่ะสอง
สองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นกับสิบห้าร้อยพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้สองหมื่นกับสิบห้าร้อยตัวนั้นสิบหกกับห้าร้อยของพอสิงเทวดาสนามเอ้านี่พอสิงอยู่นี่ตัวนี้ <laughs> พอสิง
ซื้อไม่ดิ
อืม
ตัวใด ขายเด้อโอ้ยตัวผู้ปั๊มขายเด้
ไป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 
ไปตัวที่
<laughs> เพิ่นเลาะเพิ่นเลาะเพิ่นเลาะอยู่เพิ่นหลง
ว่าจะของเจ้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ไปเอามันมาเด้อ
หนึ่งหมื่นหกพันกับห้าร้อยสองตัว
จะคนเลยไหม
เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะสองตัว หนึ่งหมื่นหกพันกับห้าร้อยสองหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยสองตัวโตงามเลยพี่น้องพูดอ่ะงามตัวนั้นงามงามพี่น้องนั่น ยาวงามสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โอ้งามของเพิ่นท้ายงาม ท้ายงามต้นโตดีแต่ว่าสูงบ่เท่าใดพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าบวกได้พี่น้องสีดอกเหล้าสีเช้าจอนพรพี่น้อง ตัวนี้จังสิบหกห้าร้อยบ่เต็มปานใด
ตัวนี้ปั๊มมันนี่กระตุ้น กระตุ้นห้องแม่มีเนี่ย เจ้าพวกเนี่ยบักคุณเต็มจักเร็วพวกจักจับขายนี่แล้วเนาะ เพราะได้ค่าน้ำมันรถเนาะ
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้พรศักดิ์ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้าครับ
หกเจ็ดเก้าห้าห้อยพรศักดิ์เลขาพ่อสิงห์
น้ำก็ซื้อ
เทวดาสนาม
แล้วก็ไปหาบ้านเขาบ้านน้ำที่มาถ่วงกล้วยถ่วงวัว
พ่อสิงห์เทวดาสนามพี่น้องอ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องเลาะชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศไปนำนี่คือสิได้ขายแหละสตาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาพอผู้ใหญ่บ้านได้ควายใหญ่ควายงามมากตัวบักใหญ่บักงามได้ขายแล้วบ่
อาจารย์เซ็ตนี่
ราขายแล้วบ่
บ่บ่ครับเซ็ต
บ่ เอ้าเป็นหยัง
เขาซื้อถือไรครับ
โอ้ถือหลายบ่โอ้ยมาคือโปวดแต่ข้อตัวปลาคอข้อปลาเข็งตัวบักใหญ่พี่น้องสายเหนือของผู้ใหญ่บ้านได้มากมื้อนี้ สุดยอดสุดยอดผู้ใหญ่บ้านเอามาเปิดเท่าไหร่
เปิดสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยผู้ใหญ่บ้านเอามาเปิดไว้พี่น้องสามหมื่นแปดพันห้าร้อยตัวปลาคอข้อปลาเข็งเง่าอาลาดตัวข้อบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอด อุ้ยสามหมื่นแปดพันกับห้าร้อยได้พี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งหกหก ห้อยผู้ใหญ่บ้านหนุ่ยบ้านโคกจานมาจากตะการพืชผลเอาควายใหญ่มาขายยังถือกอยู่เพิ่นว่ายังให้ถือกอยู่เพิ่นว่าโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมนั่นหมาน ห้อยคมได้จังไดมาห้อยคม
เนี่ยมาครับ
ควายเนื้อผู้น้อยเอาป่าป่ามันหมานมันหมาน ขออนุญาตครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักอยู่ได้พี่น้องคึกคักแห้งแต่ว่า สายเหนือหลายพี่น้องสายเหนือหลาย อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนล พา เลาะชมบรรยากาศการซื้อการขาย การต่อรอง ราคาเปิดราคาไปนำพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะพี่น้องเนาะอ่ะ มาปิดคลิปกับหอยฟูกหอยฟูกได้จังได้มาเหมือนเอ้าฉีดล่ะ ได้ล่ะ โอ้แม่บางไงขายตัวใดหอยฟูก
สองหมื่นห้าพัน
โอ้ยสองหมื่นห้าพันแม่บางไงก็หอยฟูกขายไปแล้วพี่น้องอ่ะมันหมาหน่อยฟูก โอ้ยเพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง ว่าสิว่าปิดคลิปกับเพิ่นเพิ่นขายไปแล้วอ่ะ อย่างต่อ
โอ้ยดี
<laughs> อ่ะพี่น้องไปปิดคลิปกับหอยอ่าแตะเนาะพี่น้องพอแตะควายถือมาปิดคลิปกับเพิ่นพี่น้องอ่ะ ผ้าเลาะมาดิพี่น้องผ้าเลาะผ้าชมมาเพิ่นกำลังมาต่อ <laughs> พอแตะได้จังได้มามื้อนี้
ห่วยแล้วเจ็ดตัวได้หัวหน้า
โอ้ยอันนี้ตัวผู้
นี่ตัวผู้ขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ง้อมา
ขายเท่าไหร่
ขายรถสองหมื่น
ขายให้หมูสิบแปดตัวนี้
พ่อมู
<laughs> ขายให้หมูสิบแปดพอแตะอยู่หมู่ใด
ยังอยู่หุ่นจะเอาไปขายเขาก็อื่นมา
โอ้
แต่ขายหลายตัวอยู่ก็ได้นะตัวเวลาพ่อปูนน่ะล่ะ
โอ้ เอาใส่ซุ่มย่างอยู่ใส่ซะนะ
ยังยังอยู่หุ่นจะเอาตัวนี้ไปขึ้นรถได้ยี่สิบไป้มา
โอ อยู่พุ่นอยู่พุ่นโอ้
ครับ ว่านี่เพื่อนก็ควายสองตัวคนแม่
โอ้ย่างอยู่สองตัวอ่ะ
ครับบ่เป็นหยัง
ไปมันหมานเด้อพอแต่เด้อโชคดีโชคดีครับ
โชคดีเด้อ เอาเบอร์อยู่บ่เหรอ
เออเอ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
ควายจะแต่ควายถือ
ควายงามบ้านสาพื้อตะการพุทธผลอุบลราชธานี
ขายหลายกว่าหมูควายงามควายถือจะงามบ่งามขายลูกเดียว
ขายลูกเดียวด้วยโอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตครับ ได้ยังมาดิ แม่นควายอยู่บ่ โอ้ควายดอนพี่น้องอู้ยพี่น้องเพิ่นก็สีดสีล่ะ โอ้เขาหยอกซื่อๆ
ไม่ยังหรอก
แม่นไปใส่แม่น ขายแล้วเรือเรือตาลูกมัน สิเปิดเท่าไหร่นี่ห้อยยง ฮะ
ไปที่แจ้เราบ่แหวงก่อน
โอ้ขายแม่มันเหลือแต่ลูกมันเพิ่นว่า คันสิเปิดเปิดเท่าไหร่ สามสิบห้าสามสิบห้าคันสิเปิดเพิ่นว่าเอาไปกินนมใส่น้อพี่น้องเนาะสามสิบห้าห้อยยงเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
กินนมไหมแหวว
เออกินนมเองแล้วว่าซั่น
เอาไปกินนมไหมแหวว้
โอ ยสามสิบห้าดิพี่น้องเผือกน้อยตัวแม่บ่ครับนี่ โอ้ตัวผู้ตัวผู้เด้พี่น้องตัวผู้ตัวผู้บักผู้น้อยอ่ะ
ขันตัวผู้กินนมเจ้าของ
<laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆครับ อ่ะป่าสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรได้ประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องลุย ลุยชมช่วยลุยชมบรรยากาศการซื้อการขายเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็ผู้ใดสนใจตัวใดที่ผมเปิดราคาไว้ก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เนาะพี่น้องก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ